ก็เชิญชวนพวกเรานะได้ภาวนานะสำหรับ ความ สงบสุขนะความร่มเย็นการทำมาหากินนะครับของพวกเราในเขต2นี้ที่พระองค์เสด็จมาในโลกนี้ 1. การประกาศพระอาณาจักรของพระเจ้า 2. การแสดงความรักความเอ็นดูความเมตตาต่อคนทั้งหลายโดยการรักษา นะโดยการดูแลโดยการบรรเทาทุกข์นะครับบรรดาคนที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นจากภารกิจของพระเยซูเจ้าเนี่ย มาสู่ภารกิจของเราที่เป็นคริสตชน เราก็นะ คงจะ หรือว่าควรนะที่จะเลียนแบบพระองค์เช่นเดียวกัน การทำอัศจรรย์เนี่ยเราทำไม่ได้ แต่สิ่งที่ออกมาจากอัศจรรย์ก็คือความรัก ความเมตตาความเอื้ออาทร เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ย การประกาศข่าวดีอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับบรรดาฆราวาส แต่สิ่งที่บรรดาฆราวาสสามารถทำได้ นะครับ และอาจจะได้ดีกว่าการประกาศข่าวดีการประกาศถึงเรื่องของพระอาณาจักรพระเจ้า ก็คือการแสดงความรัก การมีเมตตาการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการมีเมตตาจิตอบอ้อมอารี เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เห็นได้สัมผัสได้ศักดิ์สิทธิ์นี้อาศัยพระเมตตาล้นพ้นของพระองค์ขอพระเจ้าทรงยึดมั่นด้วยสะพานแด่พระเจ้า
เมื่อเป็นเพียงหนึ่งเมล็ดพันธุ์ ที่ล่องลอยท่ามกลางสายลม และตกลงบนพื้นดินที่ไร้หยาดฝน
อาศัยการเจิม
จะทำอย่างไรกับชีวิตเรา
อาศัยพระเมตตา
จะอดทนหรือว่าเหี่ยวเฉา แต่อย่าลืมว่ามีพระเจ้าทรงช่วยเหลือ
พระองค์ทรงเลี้ยงดู อุ้มชูให้เราเติบโต ไม่มีวันใด ที่จะทอดทิ้งให้เราเดียวดาย เพียงเชื่อและศรัทธา พระจะพาสู่จุดหมาย เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ หาร่มเงาแต่กิ่งก้านใบ งดงา เราอาจเป็นเพียงหนึ่งเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่คือความเชื่อที่พระประทานเกิดผล นำความสุขความยินดี นำความรอดพ้นสู่พ้องชน ดังต้นไม้ที่ยืนหยัดแผ่ร่มเงา
พระองค์ทรงเลี้ยงดู อุ้มชูให้เราเติบโต ไม่มีวันใด ที่จะทอดทิ้งให้เราเดียวดาย เพียงเชื่อและศรัทธา พระจะพาสู่จุดหมาย
เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ แผ่ร่มเงาแต่กิ่งก้านใบ งดงาม
พระองค์ทรงเลี้ยงดู อุ้มชูให้เราเติบโต ไม่มีวันใด ที่จะทอดทิ้งให้เราเดียวดาย เพียงเชื่อและศรัทธา พระจะพาสู่จุดหมาย
เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ แผ่ร่มเงาแต่กิ่งก้านใบ งดงาม คือความเชื่อที่มั่นคง ตลอดไป